สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์ก็มา เอ่อไม่ได้ไม่ได้เจอกันมาหลายวันนะคะ น้องทิพย์ก็ห่างหายมาหลายโอ้โหหลายวันเลยนะคะ ก็ไม่เคยตั้งแต่น้องทิพย์ทำคลิปมาคือไม่เคยห่างหายจากโซเชียลนานขนาดนี้นะคะ ใช่ไหมคะพี่ทุกคนพี่ๆแฟนคลับของน้องทิพย์ทุกคน น้องทิพย์ไม่เคยห่างหายแบบนี้แบบนี้นานๆแบบนี้ไม่มีใช่ไหมคะพี่ๆทุกคนก็ครั้งนี้คือก็จะมาบอกพี่ๆทุกคนนะคะ คือพี่ๆทุกคนอะคิดถึงน้องทิพย์บ้างไหมเอ่ย คือคิดถึงแบบ น้องทิพย์หายไปไหนเป็นอะไรบ้างไหมเอ่ยสถานการณ์ตอนนี้เป็นอะไรทำไมถึงห่างหายจากโซเชียลนานขนาดนี้มีใครคิดถึงมีใครคิดแบบนี้บ้างไหมเอ่ย อ่าแสดงว่าทุกคนยังแบบติดตามน้องทิพย์อยู่ยังเป็นกำลังใจยังรอน้องทิพย์อยู่ใช่ไหมคะก็น้องทิพย์ก็จะมาบอกพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ช่วงนี้ บ้านน้องทิพย์ไม่มีเน็ตไม่มีไม่มี Wi-Fi ไม่มีเน็ตไม่ไม่ได้ดูโซเชียล ไม่ได้ดูเอ่อไม่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยน้องทิพย์อยู่ตอนเนี้ยมันก็เหมือนย้อนไปสิบปีเลยนะคะพี่ๆทุกคนก็สมัยสิบปีที่แล้วไม่มี Facebook ไม่มี YouTube ไม่มีแม้กระทั่งโซเชียลอะไรๆเลยเราไม่รู้จัก เอ่อเราไม่รู้จักโซเชียลเราไม่รู้จักอะไรสักอย่าง เหมือนเราอยู่แบบ โลกปัจจุบันคือเอ่อทำทำงานได้ทำงานสวนแล้วก็ ทำกับข้าวกินข้าวนอนดูทีวีดูละคร ดูหนังดูอะไรต่างๆในทีวีรู้จักโซเชียลรู้จักโลกภายนอกก็อยู่อยู่แต่ในทีวีอยู่แต่หน้าจอทีวีอย่างเดียวนะคะก็ไม่มีเพื่อนคุยถ้าอยู่ทีวีก็ไม่มีเพื่อนคุยไม่มีอะไรไม่มีคุยอะไรอะไรกับใครสักอย่างนะคะก็ดูได้แต่ทีวีนะคะไม่เหมือนโลกโซเชียลโลกโซเชียลเราจะมีเพื่อนห่างมีเพื่อนไกลมีนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราคิดถึงญาติเราที่ไปอยู่เมืองไทยมานาน ก็ต้องโทรคุยกันได้อย่างเดียว โทรคุยกันก็คือไม่ได้ไม่ได้เห็นหน้ากันแล้ว แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งถ้า เอ่อถ้าเป็นเมื่อก่อนอะคือถ้าเราโทรคุยกันอะ เรามีเรื่องจริงๆเราเราคิดถึงกันจริงๆถึงจะโทรคุยกันได้เนาะคือนานานทีโทรคุยกันได้เพราะว่าราคามันโทรคุยก็มันก็แพงมากนะคะก็อาจจะโทรคุยกันไม่ได้ไม่เหมือน ไม่เหมือนโลกปัจจุบันสมัยนี้คือมันมันมีมันมีโซเชียลเข้ามาคือเราโทรคุยกันได้ไม่จำกัดนะคะทั้งวันทั้งคืนได้ โทรเห็นหน้ากันได้นะคะก็ตอนนี้ก็คือขาดการติดต่อจากพี่ชายพี่ชายก็ไม่ได้คุยกับ เอ่อคุยกับหลานไม่ได้คุยกับเอ่อทางบ้านเนาะตอนนี้ก็คือห่างหายกันมานานมากแล้วนะคะแล้วก็น้องทิพย์ก็ไม่ได้ไปลงคลิปนานมากเป็นเพราะอะไรก็คือฝนก็ตกนะคะพี่ๆทุกคนฝนตกแล้วก็มีคลิปอยู่ก็ลงไม่ได้ก็ต้องไปลงในตัวเมืองนะคะในตัวเมืองก็ไปลงที่บ้านที่มี Wi-Fi ที่มี ที่มี Wi-Fi เราก็ไปขอไปไปขอ Wi-Fi เขา ลงได้ ก็ไปอยู่นานๆไม่ได้เราก็เกรงใจเขาเนาะเราก็ไปลง Wi-Fi แป๊บนึงจัดการคลิปเรียบร้อยแล้วก็กลับมาบ้านตอนนี้ก็คือไม่เห็นโลกโซเชียลอะไรเลยสักอย่างบ้าง พี่ๆแฟนคลับจะตอบมายังไงจะความคิดเห็นเป็นยังไงคิดถึงความคิดเห็นพี่ๆทุกคนแบบนี้ก็มองไม่เห็นเลยสักอย่างนะคะตอนนี้คือเหมือนเราเหมือนเหมือนอะไรแบบ เหมือนอะไรมัน หลับไปเลยอะอยู่แบบโลกอยู่แบบอยู่แบบอย่างไม่มีโลกโซเชียลเข้ามาเลยนะคะไม่ไม่ได้เห็นความคิดเห็นไม่ได้เห็นความห่วงใยของพี่ๆทุกคนเลย มันมันมันแตกต่างกันมากคือสมัยสิบปีที่แล้วน้องทิพย์ก็เคยพบเคยเจอมาเนาะคือสมัยสิบปีที่แล้วเราก็ไม่ ไม่ไม่ค่อยแบบ วุ่นวายอะไรหรอกเพราะว่าเราไม่เคยใช้โซเชียลอะไรเลยเนาะเราก็ไม่รู้จักเรื่องนี้ด้วยนะคะแต่เพราะตอนนี้คือเรารู้จักเรื่องโซเชียลเรารู้จัก YouTube Facebook เรารู้จักทุกอย่างนะคะแต่มันใช้อะไรไม่ได้แต่มันเลี่ยนอะไรไม่ได้มันก็เลยรู้สึกแบบหงุดหงิดมากเลยตอนนี้ เมื่อไหร่เด็ดจะมารอวันแล้วรอคืนรอแล้วรอรอรอแล้วรอรอรอถึงตอนนี้ก็ยังอยู่อย่างนี้อยู่นะคะ ยังแบบ ใช้อะไรไม่ได้เลยพี่ๆทุกคน มีโทรศัพท์ก็ ก็ดูก็ฟังเพลงได้อย่างเดียว ถ่ายรูปได้อย่างเดียว นะคะ แบบนี้ มือมันใช้อะไรไม่ได้เลยนะคะตอนนี้คือเน็ตอะไรมันก็ถูกปิดไปหมดแล้วนะคะ ก็ ถ้าเมื่อไหร่ ฝนมันหยุดตก น้องทิพย์ก็จะรีบออกรีบออกบ้านไปอัพคลิปลง เพื่อเป็นการเอ่อเพื่อเพื่อเพื่อให้พี่ๆทุกคนหายคิดถึงเนาะน้องทิพย์ก็คิดถึงพี่ๆทุกคนเหมือนกันนะคะ ตอนนี้คือภาวนาเน็ตเน็ตตอนเนี้ยเน็ตก็มีมีแค่อย่างเร็วคือเน็ต Wi-Fi สายเนาะถ้าเน็ต Wi-Fi สายถูกตัดไปก็คือมันมันคือดับไปหมดแล้วอะตอนนี้ภาวนาคือไม่ให้ไม่ให้เขาตัด Wi-Fi สายนะคะ คือถึงแม้เราลำบากที่จะเข้าไปในตัวเมืองแล้วก็ไปแบกหน้าขอ Wi-Fi คนอื่นเขาใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็ยังดีกว่าที่ไม่มีอะไรสักอย่างที่ให้เราลงคลิปได้ที่ให้ที่ให้เราอัพคลิปได้เนาะมันมีแค่นิดเดียวเราก็เราก็จำเป็นต้องไปใช้เนาะไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็คือเรา เอ่อเรา คือแม้มันลำบากต้องเข้าไปในตัวเมืองแล้วก็ไปลงคลิปมันก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเรายังอดทนได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ Wi-Fi นั้นมันถูกปิดไปทั้งหมดก็คือทุกคนก็ต้อง <laughs> ก็ต้องเหมือนแบบปิดหูปิดตากันไปทั้งหมดเลย ไม่ได้เห็นอะไรเลยสักอย่างเลยนะคะ ตอนนี้ไม่รู้จักข่าวสารอะไรเลย ในดูในทีวีอย่างเดียวนะคะ ทีวีก็เราก็มีมีดาวเทียม ช่องประเทศไทยอย่างเดียวเนาะเราไม่มีช่องพม่าเราก็เลยดูช่องพม่าไม่ได้ เราไม่ดูข่าวสารพม่าได้เนาะดูดูได้แต่เอ่อทีวีไทยทีวีไทยนำเสนอข่าวอะไรมาเราก็ต้องดูอย่างเดียวนะคะ ความเป็นจริงหรือเป็นจริงหรืออะไรก็เราก็ไม่ทราบเลยสักอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือ เอ่อ ตอนนี้ก็คือ คือความคิดของน้องที่แบบ ไม่มีไม่มีใครนะคะ ที่ไม่ไม่ไม่รอเน็ต ไม่รอวันแล้วรอคืนว่าเน็ตเมื่อไหร่จะมา คือถึงแม้เขาไม่ได้ทำงานเหมือนน้องทิพย์ก็ตามนะคะ เขาก็ มันก็จำเป็นต้องดูในโซเชียลด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันต้องคุยกับคนห่างไกลอ่ะ คนที่ เอ่อ คนที่เป็นญาติเราอยู่จากประเทศไทยแบบเนี้ย ก็เหมือนน้องทิพย์มี Wi-Fi อ่ะ หลายๆท่านหลายๆคนก็เข้ามาหาน้องทิพย์มา มาดูเอ่อมาโทรหาหลานหลานลูกๆหลานๆอยู่นะคะ แต่ตอนนี้คือเน็ตมันปิดทั้งหมดแล้วคือจบ คือการ การติดต่อกันมันยากแล้วนะคะ มันโทรคุยกันได้ โทรคุยกันได้ แต่ว่าราคามันก็จะแพงหน่อย แล้วมันไม่ได้เห็นหน้าด้วยเลย เออ มันก็เลย มันก็เลยจบการโซเชียลไปเลยตอนนี้ ก็อยู่อย่างแบบสิบปีที่แล้วเนาะสิบปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตอนที่น้องทิพย์อยู่มอต้นอ่ะ เออ ก็จะประมาณนี้นะคะ น้องทิพย์ตอนที่อยู่มอต้นอ่ะ ไม่รู้จักโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็ไม่มี เบอร์โทร เบอร์โทรเพื่อนบางคนก็มีนะคะ เบอร์โทรที่ขายไปอ่ะ ขายหนึ่ง หนึ่งซิมอ่ะ หนึ่งซิมการ์ดอ่ะ เมื่อสมัยก่อนอ่ะ เมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะ หนึ่งล้านจัดก็มีนะคะ หนึ่งซิมอ่ะ มันก็จะมี เราก็รู้ราคาอยู่ มันก็จะมี เลขเลขมันอยู่นะคะ ก็หนึ่งซิมหนึ่งล้านจัดก็มีแปดล้านจัดเออแปดแสนจัดก็มีสองแสนจัดก็มี เออ ก็สมัยก่อนอะกว่าจะซื้อซิมการ์ดโทรคุยกันได้ก็ต้องใช้เงินเยอะมาก เยอะจริงๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้สมัยนี้คือซิมการ์ดอะเราเราซื้อได้ทั่วไปเลย ไม่ต้องแพงก็ได้ บางทีให้กันฟรีๆก็ได้เลยนะคะ นั่นแหละ มันก็แตกต่างกันมากสมัยก่อนสิบปีที่แล้วกับปัจจุบันนี้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้เหมือนจะย้อนยุคไปสิบปีที่แล้วนะคะ แต่มันแค่แตกต่างกันคือซื้อซิมการ์ดมันไม่เหมือนเมื่อก่อนสมัยก่อนแค่นั้นเองสิบปีที่แล้วคือมีซิมการ์ดก็เล่นเน็ตไม่ได้ ดู YouTube ไม่ได้ ดู Facebook ไม่ได้ เล่น Facebook ไม่ได้ ถ้าอยากจะใช้เอ่อยูดู YouTube ดู Facebook ได้ก็ต้องไปร้านคอม ร้านคอมพิวเตอร์ ร้านเน็ต ร้านอะไรสักอย่างหนึ่งต้องเข้าไปชั่วโมงละเท่าไหร่เท่าไหร่ต้องเข้าไปเล่นนะคะ เอ่อ ก็ถ้าไม่จำเป็นอะไรก็เราก็ไม่เข้าไปเล่นนะคะ สมัยก่อน ตอนตอนนั้นอะอืม ก็ยังยังไงก็ตามนะคะ พี่ๆทุกคนก็อย่าพึ่งแบบ อย่าพึ่งน้อยใจน้องทิพย์เลยนะคะ น้องทิพย์ยังตอบคอมเมนต์ไม่ได้สักคนนะคะ ก็น้องทิพย์ก็อยากจะตอบคอมเมนต์พี่ๆทุกคนเหมือนกันนะคะ คือทุกวันนี้น้องทิพย์ทำคลิป น้องทิพย์ทำคนเดียว เอ่อไม่มีเพื่อนคุยก็เหมือนได้ตอบคอมเมนต์ก็เหมือนได้ตอบคอมเมนต์ก็เหมือนได้คุยกับพี่ๆทุกคนนั่นแหละ ก็เหมือน เหมือนสิ่งหนึ่งในชีวิตไปแล้วนะคะ ในคอมเมนต์ในคอมเมนต์นั้นๆนะคะ มียังไงมาก็มันก็มีหลากหลายคอมเมนต์หลากหลายความคิดเห็นก็มันก็รู้สึกมีรู้สึกมีพลัง รู้สึกมีมีความรู้สึกอยากจะสู้ชีวิต เพื่อหลายๆท่านหลายๆคนเพื่อเอ่อทุกคนแบบเนี้ยเออมันมันรู้สึกพลังแบบนั้นก็ออกมาเลยนะคะ ก็ยังทุกคนยังคิดถึงน้องทิพย์บ้างไหมเอ่ยถือน้องทิพย์ก็ไม่รู้นะว่า ตอนนี้สถานการณ์ในบ้านเมืองเราเป็นยังไง ตอนนี้คือปิดหูปิดกั้นปิดตาหมดเลย ก็พูดพูดอะไรไม่ได้เลยนะคะ พูดได้แต่ Wi-Fi ถูกปิด เน็ตถูกปิดแค่นั้นอย่างเดียวนะคะ เพราะมันอยู่ปัจจุบันนี้มันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเนาะ เราเราก็ขอพี่ๆทุกคนช่วยสนับสนุนน้องทิพย์ไปแบบนี้ก่อนนะคะ ก็วันไหนที่น้องทิพย์ไม่ได้ลงคลิปก็พี่ๆทุกคนก็สนับสนุนด้วยการดูคลิปย้อนหลังได้ น้องทิพย์มีคลิปเยอะมากในไปไปเที่ยวประเทศไทยไปเที่ยวตองจีลาดฉานไปอะไรก็ไปเที่ยวมาหลายที่แม่สายเชียงใดเชียงใหม่เชียงรายก็ไปมาแล้วนะคะ ก็อย่าเอาคิดถึงน้องทิพย์ที่ตอนไปเที่ยวก็ไปย้อนดูคลิปหลังๆได้เลยนะคะ คลิปน้องทิพย์เยอะมาก เยอะจริงๆนะคะ ก็ ปัจจุบันนี้ก็อยากจะมาอยากจะมาคุยกับพี่ๆทุกคนประมาณนี้ก่อนนะคะ ถึงแม้น้องทิพย์ ไม่ได้อยู่ในโซเชียลน้องทิพย์ก็คิดถึงพี่ๆทุกคนเหมือนกันนะคะ คิดถึงคอมเมนต์ คิดถึงทุกอย่างอ่ะ คิดถึงทุกอย่างที่ในโซเชียลอ่ะ เอ่อน้องทิพย์ก็บางทีบางทีเราไม่เอ่อบางที บางที เอส เอ็ม เอส แบบนี้ก็มีพี่ๆหลายคนเป็นห่วงเนาะในสถานการณ์ตอนเนี้ยใครๆเขาก็เป็นห่วงกันทั้งนั้นแหละ เป็นห่วงถึงแม้เรา ถึงแม้แบบบ้านเมืองในแถวบ้านน้องทิพย์ปกติก็ตามนะคะ แถวบ้านน้องทิพย์เป็นปกติก็ตามแต่ เอ่อสถานการณ์มันเป็นประเทศของเรามันก็ มันก็เหมือนกันหมดอ่ะ เออ มันก็กระทบเหมือนกันหมด ตอนนี้คือ คือก็อยากจะขอพี่ๆทุกคนนะคะ อยากจะขออีกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าลืมน้องทิพย์เลยนะคะ อย่า เอ่อ อย่าเพิ่งน้อยใจ ที่ในการที่ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะ ถึงแม้น้องทิพย์ลงคลิปไปก็ตาม ทำไมถึงไม่ตอบคอมเมนต์ ลงคลิปได้ทำไมไม่ตอบคอมเมนต์ ก็เพราะที่น้องทิพย์บอกแล้วแหละ ว่าน้องทิพย์อะ เอ่อ ไปลงคลิปเสร็จ ไปลงคลิปที่บ้าน มันไม่ใช่บ้านเราเนาะ เป็น เป็นบ้านคนอื่นเขา เราก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ เราก็ลงเสร็จ เราก็ติด เอ่อ ตั้งอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย แล้วก็แบบนี้เราก็แค่กลับมา ไม่ได้ เอ่อ ดูคอมเมนต์บ้าง ไม่ดูคอมเมนต์บ้าง ก็ขออภัยด้วยช่วงนี้ลงคลิปได้อย่างเดียวก็ เอ่อ เป็นกำลังใจให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ ยัง ยังอยากจะทำงานในโซเชียลนี้อยู่นะคะ ยังอยากจะอยู่ตรงนี้อยู่นานๆนะคะ ก็คอยเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ก็มาแจ้งพี่ๆทุกคนก่อน ก่อนที่จะลืมกันไปมากกว่านี้นะคะ ไม่อยากให้ใครลืมใครเลย อยากจะอยู่แบบนี้ไปนานๆนะคะ อยากจะอยู่อย่างพี่อย่างน้องแบบนี้ไปนานๆนะคะ อยากจะ อยากจะเล่นโซเชียลอยู่แต่มันเล่นไม่ได้เนาะ แล้วก็มันก็เป็น มันก็เป็น เรื่องที่เรา ก็ไม่คาดคิดได้ว่า ต้องมาถึง เอ่อ ต้องมาถึงจุดนี้ได้ ต้องมาถึงจุดว่าเราต้องไปขอ Wi-Fi คนอื่นเขาเล่น ถึงแม้เรามี Wi-Fi ของตัวเองก็ตามหลายอย่างก็ตามนะคะ ใช้ Wi-Fi แบบ คือมันเสียเงินจริงๆนะคะ เราเล่นเรายังไม่ถึงเรือนเลย Wi-Fi มันถูกตัดไป มันก็เปลืองเงินของเราไปนะ มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าถูกๆนะคะ สามหมื่นห้าพัน ก็เท่ากับ เอ่อ เงินไทยก็แปดร้อยกว่าแล้วนะคะ แปดร้อย เก้าร้อยแล้วนะคะ มัน มันแพงไหมคะพี่ๆทุกคน นั่นแหละ ประมาณเก้าร้อยเลยนะคะ ก็เล่นยังไม่ถึงไรเลย มันก็ถูกตัดปิดไปแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Wi-Fi ที่น้องทิพย์เคยใช้เมื่อก่อนก็คือ สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน นะคะ ก็เล่นไม่กี่วันเลยก็ตัดไปแล้วนะคะ ก็เสียค่าเน็ตไปฟรีๆเนาะ เราทำไงได้ เราก็เป็นแค่ประชาชนตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆเอง จะออกเสียงดังไม่ได้เลยนะคะ ค่ะก็ พี่ๆทุกคนน้องทิพย์ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ยังเป็นห่วงกับน้องทิพย์นะคะที่ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ขอบคุณที่เข้าใจกันนะคะน้องทิพย์ก็ยังรักพี่ๆทุกคนยัง ยังเอ่อเป็นยังอยากเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวในชีวิตของพี่ๆทุกคนอยู่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องทิพย์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเมื่อไหร่น้องทิพย์มาลงคลิปจะได้แจ้งเตือนพี่ๆทุกคนได้อย่างรวดเร็วนะคะตอนนี้ก็มาแจ้งไว้ก่อนนะคะก็อย่าเพิ่งลืมกันเลยนะคะน้องทิพย์ยังอยู่ตรงนี้ยังอยากยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะยังปลอดภัยอยู่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแค่ไม่ได้ไปลงคลิปก็คือฝนมันตกติดกันสามวันสามวันสามคืนแล้วก็เลยเข้าไปในตัวเมืองลงคลิปไม่ได้เลยนะคะก็แล้วก็ไปถ่ายคลิปที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ ก็ไม่ได้มีอันตรายมากมายเลยนะคะแถวบ้านเราก็ยังปกติอยู่นะคะยังไม่มีอันตรายเลยนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจากใจจริงๆจากใจลุงเล็กๆนี้มอบให้พี่ๆทุกคนเลยนะคะ โอเคค่ะน้องทิพย์ก็ตอนนี้น้องทิพย์ก็ขอตัวพี่ๆลาไปก่อนนะคะก็ไว้วันหลังน้องทิพย์ก็มีอะไรก็จะมาแจ้งเหตุการณ์อีกนะคะมีอะไรก็จะมาพูดต่อพี่ๆทุกคนในเอ่อเหมือนหนึ่งในครอบครัวของน้องทิพย์ เอ่อหนึ่งในครอบครัวของน้องทิพย์อย่างหนึ่งนะคะโอเคค่ะ น้องทิพย์ก็ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย